มาซ้ำนาซ้ำนาคือดำนาซ้ำว่าดำอีกแล้วปีนี้พี่น้องมาซอยน้องลูกหลานมาหมดมีอาหารพี่ให้น้องกิน
ปลาจีนโอ้มาจากไกลตอนมาจากปลาจีนหมดตัว มันยินบ่ได้ครับ
ข้างเดียวพ่อเลยขาวยันพานเลย
ข้อดีของการซ้ำหน้าครับได้หอดปูครับเป๊ปซี่รุ่นไหมครับเป๊ปซี่สีขาวมันมีน้ำตาลครับมีแต่น้ำเมา สวัสดีครับมื้อนี้ มาไอ้ลงแขกดำหน้าครับหรือซ้ำหน้าบ่ ซ้ำหน้าซ้ำหน้าคือหยังก่อนมันว่าลางคนก็ว่าคือยังซ้ำเศร้าละหลายคนว่าก็คือว่าสุดท้ายดำสุดท้ายมันดำหน้าตอนนี้บ่ทันแล้วครับก็ลงแขกก็บ่ได้จ้างครับเอาพี่เอาน้องมาดำซอยกันแล้วก็ดำแล้วก็มันยังสิทันในช่วงเวลาของการปลูกเขาเนาะครับมื้อนี้ก็สิมีเราทั่วการซ้ำหน้ามีอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า ซ้ำหน้าบ้านหนองฮีเขาซ้ำกันแบบใด อ๋อนี่ครับต้องใช้น้ำล่อลื่นครับนี่ครับ ของดีของดี
เลยอันนั้นไป เนี่ยดังไฟเลย ของก้อน ดำของมันแล้วก้อนดำบ่เป็น มันสิแล้วอยู่หม่องนี้ก็ดำหม่องแล้วก้อน โอ้ย ดับพัดไฟของ
โอ้ครับนี่แหขึ้นมา เบิ่งครับเบิ่งครับ
ปล่อยปลาไว้ ครับปลาจีน
ปลาจีนโอ้มาจากไกลตอนมาจากปลาจีนหมดตัว
นี่นะหน้าที่ปลานิ่นกับ
โอ้มีปลานิ่นครับ
พี่นะลง ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว
ขั้วพอขั้ว
กินอยู่เตียงคุณแม่พาไปผล
อืม มื้อนี้ไม่เห็นหยังก่อนมื้อนี้ เออสับหน้า
ผู้หนึ่งแพงเราก็
อ๋อเรียบร้อยครับบัดนี้
พ่อไปเอา มันมึงที่พ่อปะ พ่อ แล้ว รถชนกับขาเด้อไปนั่งก็นี่เลย
อ่ะแล้วหมดแล้วครับบัดนี้มาเบิ่งพุ่นโอ้ โอ้แต่พ่อ ต้มปลาอยู่พี่แซ่บแล้วครับนี่พ่อ ของดีแล้ว ฮะ ของดีครับมื้อนี้ต้มปลา ขันบ่ใส่บ่แซ่บแท้ครับเอาไปจักหน่อย โอ้หัวนกเข้าเด้อมื้อนี้ สุดยอดสุดยอด ขาดบ่ได้ครับเนี่ยดำหน้า สุดยอดบักสองเศร้า นี่ครับเกียม เอาครับ ดังไฟก่อนครับดังไฟ
สองมือแล้วเลย
ครับเบิ่งปลากำลังคั่ว
อาหารซ้ำหน้า
โอ้ปลาเป็นตัวยังไงครับผม
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้กินย่ามทีละ
โอ้ตัวใหญ่ครับผม พาเอาลำโพงออกครับว่าหันมันห้อง มีลำโพงอยู่ข้างใน
เบียร์800
ข้อดีของการซ้ำนาครับได้ฮอดปูครับเนี่ย ปูน้อย
เอาข่อยเอาไป50ไม่นี่เจ้ามาไป 70 พี่กายเจ้าว่าเจ้าเอาไว้อีก
ตามธรรมชาติ ปลาปล่อยก็บ่ได้ใส่
แสดงว่า
เออเจ้า
บ่มีสารพิษหยังครับนี่มีปูมีหยัง
ปล่อยก็บ่ได้ให้อาหารปลาปล่อย
ปล่อยบ่ได้ใส่หัวอาหารครับเนี่ย
ปล่อยใส่หนองไว้ นะ พ่อ เดี๋ยวเตน้ำมาพ่อ ครับเราแดงมากลมหนึง
สั่งกุกจากญี่ปุ่นเลยเพิ่งจะมีเรื่องมีญี่ปุ่นอยู่
โอ้เชฟมาจากญี่ปุ่นครับเนี่ย
อีซามูไร
ซื้อเชฟยังครับเชฟ ได้สายาเชฟไป
ยึดได้จากเด็กน้อยรุ่นหอยขวาง
<laughs> เชฟญี่ปุ่นครับวันนี้มาโชว์ skill การหั่นปลา เอาเดี๋ยวจะไทยโชว์ skill
2 55 2 55
ให้ผลแม่ว่าสิให้เอาให้เด็กไปเอาของมาก่อนสิจะให้มันออกมาจังเอาเงินไปจ่าย ให้เนี่ย ว่าเตือนเตือนเอา เดี๋ยวหยังแม่บอกให้แบมบาทให้มันไปเอา จังเอาเงินไปจ่ายนี่มันออกมาเอาเงินไป
โอ้เอาหน้าบ้านนี่ชุดปิ้งได้แล้ว
แม่น
เอา
ปิ้งปลาปิ้งปลาโอ้ปลาสวายปิ้ง
ยกโตไปแน่
ยกแล้วท้ายหลายรอบแล้ว
นั่งก่อนมา
บอกมันเอาหยังแน่ต้องบอกมันไหนเบมไปเอาไปจัดเอา
ปิ้งปลาครับปิ้ง
เอาอันนึง
เบียร์ไม่เขาเอาน้ำส้มน้ำโค้กมาน้ำแน่ นี่เจ้าว่าน้ำโค้กน้ำส้มน้ำโค้ก แข็งนี่บ่
อะไรมาเลยปุ๊บ
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่ง
คือฝั่งนี้เขามีสมตำเขามีตำก๋วยเตี๋ยว
ทำยัง เทศ
เอาหยังแน่
ผู้ใดเอาอีหยัง
น้ำโค้กน้ำเด้อน้ำโค้กน้ำส้มน้ำจัก
นี่จะบอกเน่ากัน กินไงกล้วย
เอาเทแล้วก็ยกได้ ขาดบ่ได้ครับเนี่ยขาดบ่ได้
แล้วน้ำขาวไว้อยู่เลย
อันนี้แผนกแพงครับแผนกแพงเอาผู้แพงกินก่อน
เอาเล็กก่อน โอ้สมุนไพรเนาะ ทำไมอย่างนี้
ของดีครับของดีเอายกโซ่มากันนะนี่ยังอ่ะ เป๊ปซี่แนวใดขึ้นเป๊ปซี่รุ่นไหมครับเป๊ปซี่สีขาว น้ำเป๊ปซี่ออกไหมครับเป๊ปซี่สีขาว
ไม่มีน้ำตาล
<laughs> มันมีน้ำตาลครับมีแต่น้ำเมา <laughs> เป๊ปซี่รุ่นไหมครับออกไหมล่าสุดครับเมกอินหนองฮี
เอาอีกแน่ไป
ป้อนบอกข้าว
เอาบอน
ไอ้พี่บอกว่า
กินไปเรื่อยกินไปเรื่อย
แก้วใส่
ประตูรัด
แกงมาแล้วมาผมแกง เริ่มแกงเย็น
เอาเดี๋ยวให้ลุงที่เว้าเรียง
เอายัง
หน้ามือนี่ว่าเหตุการณ์มือนี้มีอย่างเนี้ย เดี๋ยวจะถามเรา
วันนี้ซ้ำหน้าพี่น้องมาซอย
เดี๋ยวว่าพี่เดี๋ยวว่า
พี่น้องลูกหลาน พี่น้องลูกหลานมาซอย
เอาพอมื้อนี้ไม่เห็นดังกว่ามื้อนี้
มาซ้ำหน้า
สำหน้าสำหน้าคือหยัง
ซ้ำหน้าคือดำหน้าซ้ำแหละ
คือดำหน้ามือสุดท้าย
มือสุดท้ายละ
มือสุดท้าย
สุดแล้วเศร้าแล้วว่าดำอีกแล้วปีนี้ วันพี่น้องก็มาซอย พี่น้องลูกหลานมาหมด มาซอยกัน ก็เลยแล้ว ก็เลย
มีอาหารเลี้ยง
มีอาหาร พี่ให้น้องกินตึกปลาตึกหยังหุ่นปลามื้อนี่ ปลากับปลาบ่ได้ซื้อดอกปลาเจ้าของดอก
ปลากับปลาในหน้า
หน้าในสางในสานี่แหละ ก็ดำแล้วแล้วจบแล้ว
นี่ยังอยู่นั่น อยู่ในมือนั่นนี่ยังนั่น
เนี่ย สาโทสาโท
สาโท
สาโท
สาโทสาโท
เฮ็ดไว้3 เดือนแล้ว เฮ็ดไว้ซ้ำหน้า
เฮ็ดไว้ซ้ำหน้าอย่างเดียว ต่อไปก็บ่มีอีกแล้ว มีแต่มือซ้ำหน้า
ซ้ำแล้วก็คือสุดท้าย
นี่สุดท้ายแล้ว
โอ้ยมันไปแล้ว
โอ้ยแต่มือนั่นจะว่า
ห่างเมื่อห่างเมื่อ
มือนั่นว่าเอา
เอาไป
มันไม่ดอกไม้เนาะ
ช่วงนี้มันวานบ่ออกแล้วมีผู้วาน
ดอกไม้เว้ยเกสรน้ำเที่ยงกันว่ามันได้แล้ว เขามีก็เห็นน้ำตาลไหมมันนี่ เจ้าอย่าเอาไปบีบไปขวดใช้กับ เอาไปเนี่ย
กินน้ำผึ้งนะ เอาทางไปใจกินกินเที่ยว เอาทางเผึ้งก็ได้ยืน
แล้วไปคนไงติดในสนามเอาไปโหลด
ล่มแล้วบ่ ล่มแล้วบ่ ยาดอกล่มแล้ว ว่าคันมันล่มแล้วมันก็ มันปั้นมันนี่ล่ะ แจ้งเลยมาดีๆ ซะล่ะครับ
เอา
เขาเฮ็ดของ
เข้ม
จะมาญาติเราทาง
หมกไข่ปลาครับ หมกไข่ปลา
มันของที่ซื้อไสก็ได้
แต่เขาให้นำทางบันผู้เขาสั่งสิได้ใจ
คือข้อยปลูกเห็ดต้นมีเขา
ไปสั่งแล้ววัน
ตอนข้อยปลูกเห็ดต้นมีเขามื้อละ
ก็อยากกินขนม
มื้อละ 300 ต้องปลูกให้มันเลย อย่าแต่ไปคิดว่าตลาด
แต่หมู่บ้าน
เอาไว้ละ เอาไว้ตลาด
ไอ้เนี่ยข้าไปอยู่ด้วยยามันไหลทออยู่ ประยุทธ์มันขึ้นอยู่ด้วย
แม่นที่ไหนเฮาก็
เอาใส่สามเอาใส่
หมกไข่ปลาครับ หมกไข่ปลา
แต่ว่าบ้านเฮาต้องการน้ำ บ่ได้เฮาต้องเฮ็ดนา
เอาเจียบได้ก็ได้ล่างเอา
แต่ว่ามันก็เหมือนนี่คือมาคันนี้เดี๋ยวน้ำคันนั้นคิดเนี่ยนี่ ผมเอานี่น้ำข่อยว่าเนี่ย
โอ้ย เป็นผู้ป่วย
เราโทษเขาก็คิดเราบ่ได้ นี่ตำเอาแต่แม่
ว่าเราโทษแล้ว พอแล้ว
น้ำหาหมดแดงครับ ไปก้อยปลา
แตกเหรอ มีแต่หั่งงาหลายๆ มันกินบ่ได้ มันหลายงา
มันกินบ่ได้ครับ กินคือหยัง กินนี่คือ เออ มันต่อยบ่ได้ มันกินไม่ได้ครับ มันกินไม่ได้
หั่งบักใหญ่เลย
อืม
ผมเที่ยววัน เอาเจนทานเลย
เออ
หั่งเดียวพอเลย ขาวเจนทานเลย นี่สุกแล้วนี่
โอ้ เปลี่ยนสีเลยครับนั่น
ออกน้ำเสร็จแล้ว สุก
สุกเลยเป็นบ่ ใส่หมดแดง
เนี่ยมันสีขาว ขาวเจนทานเลย
เบิ่งว่า
คั่นน้ำออก คั่น เดี๋ยวไปปั้นน้ำออก มันสิสมแห้งโพด บอกว่าท่านแล้ว
บอกมันดันนี่โอเคว่า หลายลวกจิ้ม
กิน ลาบด้วยกัน
เนื้อปลาบึกปลาจีนสิลาบว่าซั่น
แยกยื่นว่าติด
ครับ หั่น นี่ซามูไรครับ มื้อนี้ซามูไรมาเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้ ซามูไร ซามูไรเปลี่ยนหน้าที่ครับ <laughs> มาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้
พวกไอ้
กับเขาครับมีก้อยปลา
แหนบ หัวแหนบ ก็มีรุ่นยาว
ดึง
มีปิ้งปลา
อยู่ข้างหมูเนี่ยสิดึงซับ
ตำหมูมีต้มปลา
อยู่หมู่นั้นก็มี
โอ้มีปูนะครับนี่มีปู
กับโพมาเลยเด่น
เจ้าตัวเก่าไปเทียบเอาโลด
ก้อยปู
อยู่ของเสียงกง
ว่าของเขาบ่มีเขาดัดแปลง
ก้อยปลาครับเชิญ
อยู่เสียงกง
กับเขา
บ่อึดบ่อยาก
เอาตัวยู่คาบกอดกับโพเลย
เทิงบ่อึดเทิงมันเป็นของแท้มันเป็นของญี่ปุ่น
เอากับโพ
สบายครับ
กอดกับโพมาเลย
มันเอาเป็นเหล็กไทยเหล็กไทยนี่มัน
ผู้ว่ากันนี้แล้วคนสองมาเถอะซื้อแสนหนึ่งขายด้วยนี่ก็ผู้ว่าซื้อรถแล้วแสนหนึ่ง
แล้วก็ บางทีก็
พอไปกันเราไม่ได้บ่ยากเลย
เอาแม่ พี่แบงค์
เรียนมาแต่ไหนเท่าไหร่แม่วะ เมื่อแต่ตีเนาะ
ปูนาครับ ปูนาครับ
เออทำไมได้
โยบายก็ดีเนาะโม่หล่อโว้ย
กินดีๆเด้ ทำไมจะพออะไรแม่
ลูกไส้ไปไหนลูกไส้
รสแซ่บกลมกล่อมเขียวดีๆยำพวก ไม่ได้จำได้บ่คันหน่อยกูเชื่อเลย
จากต้นบาน สด
ไอ้พุ่มมันยากเลยถ้าไปว่าไม่ได้มีหนูมีแต่แน่มีว่ามันได้เลย ขอมันมีจะแก่เลยนะ
เปิดแล้วดูอะไรมาแล้วมา
เดี๋ยวมันดูมาหาใส่หน้าอย่างเดียวนี่
บ่ได้บ่นั่งลงนั่งลง นั่งลงมันดูดนั่งเอาแม่นั่งมันก็คนใหม่แม่ คุณแม่
โดนกินไป เราอย่างเดียวเราไหวเวลาเรา
จำได้กันไป
บ้านไว้
บ่มีมัน
ได้ที่หนา พูดลิ้นรอด เวลากินแล้ว
ที่เก็บไว้จะได้ขวด
หมกไข่เจ้าไม่ใช่คน หมกไข่ ไปตองใหม่ครับใหม่นะ
เอาไอ้ตำรวจติดกัน เอาไอ้ตำรวจรัดสัน ผู้ใดหมกว่าไปก็หมกแสบเด้
หมกไข่หมกไข่ไว้ยังคง
ใช่มาเบิ่งมาทายก่อนก่อนกินต้องทายก่อนด้วย
ปลาไข่ปลามาป้อนก็สิล่อง แบกออกแบกออก
หมกไข่ครับหมกไข่
เดี๋ยวหมอเดี๋ยวเตา
โอ้ปุ่นกับไข่
อันนี้ปิ้งไก่เอ้าบ่เปิดจักเทื่อเนาะถุง
มันสุก
เอาไปโตคนนี้
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
โอ้โห
ป้อนป้อนหมดมาพอกันมา
นี่นู้น เคยพอกันจักเทื่อ
เคยเห็นป่ะนี่มีก็หมกไข่ปลาอยู่ไทยเด้
ผมไม่อยู่
ไม่ล้นล่างแล้วว่านั่นมาล่างเว้นมาล่างอย่างลงที่เนาะ
ไว้เรื่องหมอเนี่ยกอง
ของแก่แล้วลงที่ว่านี่
ถังสีถังสีครับเนี่ย
ล่างวิ่งมันเท่ที่วิ่งมัน
<laughs> เฮ็ด ซอยเจ้าเด้ลุงพี่
โอ้ครับมันถังสีครับ
ไปลุกปั๊บบุ้งซอยเจ้าเด้อโอ้ย
ว่ามันมาท่าสีว่าแม่นตัว
เอาไปเลย
ขาย